กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟท่อ 1 2 3 นิ้วบางส่วนนะครับ วันที่ 14 เดือน 8 ปี 68 นะครับ ณ สนามเสียสาวนะครับ บั้งที่ 1 สุริยา บั้งแรกนะครับ 80 90 นะครับ ได้ 345 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 2 น้องภาคินนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 275 คะแนนผ่านนะครับ 5 วิทำงานนะครับ บั้งที่ 3 นะครับ ท่อ 1 นิ้วนะครับ บารมีแม่นะครับ 80 90 ปลาย 100 นะครับ ได้ 265 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 4 สามขานะครับ 70 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 285 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 5 เพชรดินดำนะครับ 40 เบอร์เดียวได้ 287 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ ห้าบั้งรวดนะครับ บั้งที่ 6 สุริยาบั้งที่ 2 นะครับ บั้งแรกผ่านนะครับ บั้งที่ 2 80 90 นะครับ ได้ 73 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ มหาเติงนะครับ 72 82 ได้ 275 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ ตามล่านะครับ 55 เบอร์เดียวได้ 350 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 9 หลานปู่สมนะครับ 65 70 ได้ 368 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 10 น้องมะนาวนะครับ 70 80 ได้ 328 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ เจ๊วิไลนะครับ 70 75 ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 12 น้องภาคินนะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 270 คะแนนนะครับ น่าจะจ้าวนะครับ <laughs> น่าจะจ้าวนะครับ ลุงหลอดติ๊กถืก ต้องขออภัยนะครับ บั้งต่อมานะครับ บั้งไฟบั้งที่ 3 ของสุริยานะครับ 80 90 ได้ 290 คะแนน จ้าวหมวกนะครับ สุริยาบั้งที่ 3 จ้าวนะครับ บั้งแรกผ่าน บั้ง 2 แพ้ บั้ง 3 จ้าวนะครับ ครบทุกรสนะครับผม บั้งที่ 14 ประธานเน่งนะครับ 75 80 ได้ 175 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 15 ป้อมมะขามนะครับ 70 80 ได้ 275 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 16 รถไถนะครับ 73 78 ได้ 300 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 17 ทองภักดีนะครับ 80 90 ได้ 113 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 หนองสวรรค์นะครับ 85 90 หายจ้าวนะครับ บั้งที่ 19 เจ๊บัวนะครับ 70 75 ได้ 250 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 สมประศักดิ์นะครับ เพียง 5 วินะครับ ได้ 190 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 หนุ่มลำซิ่งนะครับ 71 เบอร์เดียวได้ 290 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 22 นะครับ ทอ 3 นะครับ เพชรลดานะครับ เพียง 20 นะครับ ปลาย 300 นะครับ หายจ้าวนะครับ บั้งที่ 23 กระต่ายบินนะครับ 80 85 ได้ 280 คะแนน จ้าวเกิบนะครับ บั้งที่ 24 ไก่เมืองเพชรนะครับ 77 เบอร์เดียวได้ 77 พอดีเจ้านะครับโอ้โหเปิดแม่นนะครับเปิดเจ้า <laughs> บั้งที่25นะครับน้องภาคินนะครับ70เบอร์เดียวได้352คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่26นะครับโชคลาทิพย์นะครับ77เบอร์เดียวนะครับได้220คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่27นะครับคนดวงดีนะครับ67เบอร์เดียวได้170คะแนนไม่ผ่านนะครับดวงไม่ดีแล้วนะครับบั้งที่28นะครับธนพัฒน์นะครับ78 88ได้320คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่29นะครับสนามบอลนะครับ88 10วิได้120คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่30ราชภัฏนะครับ84 94ได้255คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่31ใจรักนะครับ80เบอร์เดียวหายเจ้านะครับบั้งที่32นะครับประท่านแจ้งนะครับ73 78ได้255คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่33สยามนะครับ76เบอร์เดียวได้190คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่34นะครับ หมวกแซมนะครับ67 65 70นะครับได้142คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่35นะครับสาวลานะครับ71เบอร์เดียวนะครับได้335คะแนนผ่านนะครับบั้งที่36น้อง กิบหน้าแก่นะครับ73 77ได้262คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่37น้องสวรรค์นะครับ85 90ได้305คะแนนผ่านนะครับบั้งที่38กระต่ายบินนะครับ80 85ได้300พอดีผ่านนะครับบั้งที่39เมียสังลุยนะครับ78 70 75ได้285คะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่40ป่าทูทองนะครับ70 80ได้325คะแนนผ่านนะครับบั้งที่41หนุ่มรถไถนะครับ85เพียง300 300นะครับ ได้<laughs> 270คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่42โชคน้องเฟิร์นนะครับ70 75ได้245คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่43นะครับ ชาโคนครนะครับ80เพียง300ได้280คะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่44เคยหน้าคูณนะครับ75 80ได้320คะแนนผ่านนะครับบั้งที่45ทองพักดีนะครับ80 90นะครับได้260คะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่46แม่สีไพ่นะครับ70เบอร์เดียวได้270คะแนนพอดีเจ้านะครับบั้งที่47สิงห์ลำส้มนะครับ70เบอร์เดียวได้265คะแนนนะครับไม่ผ่านนะครับบั้งที่48เทพโจโฉนะครับ60เบอร์เดียวได้135คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่49น้องวินเนอร์นะครับ70เบอร์เดียวได้320คะแนนผ่านนะครับบั้งที่50สนามบอลนะครับ88 10วิได้130คะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่51เลโอโมบายนะครับ95 5วิได้305วินะครับจาวหมวกนะครับบั้งที่52นะครับทอ3นะครับสนามบอลนะครับบั้งไฟหมื่น50 80ได้400พอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่53สายแน่นนะครับ80 90ได้280คะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่ 14 สยามนะครับ 74 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 55 ปริชัดนะครับ 80 85 ได้ 235 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 56 ธนพัฒน์นะครับ 80 90 ได้ 290 คะแนนจ้านะครับ บั้งที่ 57 คนดวงดีนะครับ 63 เบอร์เดียวได้ 300 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 58 แพรวนะครับ 86 เบอร์เดียวได้ 327 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 59 เบี้ยวไข่สดนะครับ 180 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งเบี้ยวไข่สด 74 เบอร์เดียวได้ 180 ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 60 ออคิดนะครับ 85 90 ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 61 ทอ 3 แทรกเตอร์นะครับ 10 30 ได้ 350 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 62 ทอ 3 ซุ้มไก่เมืองเพชรนะครับ 20 40 นะครับ ได้ 210 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 63 น้องหวานแทรกเตอร์นะครับ 80 เบอร์เดียวได้ 248 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม อ่ะ ดีใจนำผู้โชคผู้หมาน ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ